สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะป้อมพามาแยกต้นซิลเวอร์คราวนะคะ ที่ป้อมได้ปักชำไว้นะคะ เป็นท่อนๆนะคะ ซึ่งตอนตัดเนี่ยไม่ได้ทำคลิปไว้ค่ะ เวลาผ่านไปประมาณสามสัปดาห์นะคะ ท่อนเปล่าๆที่เราวางไว้เนี่ย มันก็ขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมดูนะคะเนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้ป้อมจะมาแยก ให้ดูกันนะคะ คือการตัดท่อนระวางเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูโครงสร้างกันก็ได้ค่ะว่าป้อมใช้วิธีการแบบไหน เพราะว่าเจ้าต้นนี้คือมันเป็นท่อนเปล่า ยืดยาวค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขยายพันธุ์นะคะ เราก็แค่ตัดท่อนนะคะ แล้วก็มาวางมันจะจะมันก็จะขึ้นกลายเป็นแบบต้นใหม่ๆแบบนี้นะคะ มันก็จะมีความสวยมากกว่าที่จะปล่อยให้ ท่อนมันยืดยาวนะคะ นี่เป็นตระกูลฟิโล มาดูวิธีการแบบ ปรับไซส์กระถางกันนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเราลือให้ดูเลยเพื่อที่จะให้ทุกๆคนเห็นนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะคะ คือท่อนเนี่ยมันเป็นแบบท่อนเปล่าๆยาวๆอะค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นยอดเขาใช่ไหมคะ เป็นยอดเขาอะค่ะ แล้วป้อมก็ตัดตัดออกมาเป็นแบบท่อนๆแบบนี้นะคะไอตัวนั้นนะคะ แล้วเราก็วางอันนี้ลงไป อันนี้เราจะปรับแบบไซส์กระถางให้เขานะคะ เพราะว่าอันนี้มันอาจจะแบบเล็กเกินไป นะคะ ก็เท วัสดุปลูกลงมาเลย เราก็จะเอาไปเอากระถาง ปรับให้เขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ ห้านิ้วนะคะ เดี๋ยวตาไม้ที่มันอยู่ตามเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาด้วยนะคะ ทุกคน ให้เขาอยู่ในกระถางนี้นะคะ นี่ วางไปแบบนี้เลย จากไซส์สี่นิ้วเป็นห้านิ้วนะคะ อันนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้ไหนดูซิ คือแบบสามสัปดาห์เกือบเดือนแล้วค่ะจำจำไม่ได้แล้วว่าท่อนนี้มันคือโครงสร้างแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราลื้อให้ทุกคนดู อ๋อโอเคโอเคอ่ะลื้อให้ดูนะคะ ซึ่งมันเป็นท่อนยาวแบบนี้ เป็นท่อนยาวๆแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ตัดออก เราปลูกเขาลงไปเลยเห็นไหมคะเนี่ยพอเราปลูกเขาลงไปเลยเนี่ยตาไม้มันจะอยู่ตาม ตามอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขึ้นมาเป็นต้นขาวๆเห็นไหมคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้คือตาไม้เขาแตกกอขึ้นมาแล้ว แตกตาขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นท่อนที่เราแบบตัดยาออกจากกันเนี่ยค่ะ เราตัดออกมา แล้วเขาก็ขึ้นแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเติมวัสดุปลูกลงไปให้เขา เพราะเขากำลังจะขึ้นบนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ โอเค แล้วก็นี่ละค่ะ ต้นนี้นะคะ มาดูกัน อืม อันนี้ก็คือเราเราเราม้วนลงไปเลย เราตัดกันมาสามท่อน ตัดมาสามท่อนแล้วก็ม้วนลงไป นี่ค่ะ ดูนะคะ ทุกท่านดูนะคะ อันนี้ค่ะ คือตัดท่อนมาวางใช่ไหมคะ แล้วต้นเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบท่อนหนึ่งก็ต้นหนึ่งแบบนี้ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องกัน เติมวัสดุปลูกใหม่ให้น้องนะคะ อันนี้ต้นหนึ่ง ประมาณสาม ประมาณสามหนึ่งสองสาม ก็คือท่อนหนึ่งอ่ะ มันจะมีทั้งหมดสามต้นอย่างต่ำนะคะ ที่ตัดไปวันนั้นอ่ะ อันนี้ต้นเล็กกำลังขึ้นมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะกำลังขึ้นมาเลย วางลงไป ชึบ โอเคค่ะ เราก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะคะ ซิลเวอร์คราว ฟิโลนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามตานะคะ ขึ้นหมดแล้ว ปรับวัสดุปลูกให้น้องกัน วางไม่ต้องลึกมากนะคะ เนี่ยค่ะ วางไว้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องลึกมาก เติมวัสดุปลูกเกินครึ่งนะคะ แล้วค่อยวางท่อนลงไป ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรรดน้ำแบบให้ตัวย้ายกระถางมันฟื้นไวๆด้วยนะคะ เดี๋ยวป้อมทำการปลูกให้เสร็จก่อน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมน้ำลงไปเลย แล้วก็ราดรดลงไปนะคะ ตัวรากเนี่ย เขาก็จะได้รับการฟื้นฟูค่อนข้างเร็วค่ะ เพราะว่าหน้าที่ของเขาคือ เอ่อกระตุ้นนะคะ ให้อาหารในดินเนี่ยมันตื่นตัว แล้วก็ตัวรากที่ออกไปแล้ว เวลาเราย้ายกระถางเนี่ยมันจะดูดขึ้นได้ไว แล้วก็ต้นไม้มันจะฟื้นได้เร็วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็รดน้ำชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ช่วงแรกๆเราไว้ในร่มก่อนอย่าเพิ่งไปไว้ในที่แสงจัดนะคะพอรากเดินดีใบเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นไม้เขียวใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของแสงนะคะจะค่อนจะต้องค่อนข้างถึงนิดนึงนะคะซิลเวอร์คราวนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการบอกการขยายพันธุ์นะคะคือตัดท่อนมาวางค่ะถึงแม้มันจะเป็นท่อนเกลี้ยงๆก็ตามเดี๋ยวตาไม้มันจะแตกขึ้นมาเองนะคะอันนี้ก็คือ ตัวซิลเวอร์คราวนะคะ philodendron ซิลเวอร์คราวค่ะเพื่อนๆก็ลองไปดูแลต้นไม้นะคะขยายพันธุ์แล้วก็บำรุงดูแลกันแบบนี้เลยค่ะ ท่อนแก่แล้วเนี่ยนะคะรื้อออกมาแบบโอ้มันยับเยินมากๆเลยไปดูวิธีการรื้อฟื้นกัน ท่อนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดแบ่งออกเป็นสองท่อนนะคะแล้วก็ปลูกคนละกระถางนะ ตัดเลย ตัดไม่ให้โดนตาไม้นะคะตาไม้สีขาวจะมีอยู่ทุกข้อนะคะตาไม้ เราจะตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็นำลงปลูกเลยค่ะ ท่อนนี้ท่อนใหญ่นะคะเราจะตัดตรง ตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ตาตรงนี้มันขึ้นใหม่ ส่วนท่อนพวกนี้ ตัดได้เลยค่ะ นะคะ นี่นะคะตัดแบบนี้เลย รองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เติม วัสดุลงไปเลย มีมะพร้าวสับใบก้ามปูแล้วก็แกบค่ะ วางไปเลย แล้วก็เอาท่อนวางลงไปนะคะ กระถางนี้เดี๋ยวเราจะไว้ปลูกท่อนนะคะ มีสามท่อน อันนี้นะคะก็คือเป็นกระถางวางท่อนใหญ่ๆนะคะ ส่วนพวกนี้เราก็จะปลูกลง กระถางเลยนะคะ ใส่มะพร้าวสับลงไปค่ะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปเลย ที่เราหั่นท่อนมาทั้งหมดนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ปลูกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หลายๆกระถางก็ปลูกเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ไปดูวิธีการแบบดูแลอีกทีหนึ่งนะคะ ปลูกลงไปเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ วางไว้ในบริเวณที่มีร่มลำไรก่อนนะคะ ไม่ต้องโดนแดดจัดนะคะ รอจนกว่ารากจะเดินดี แล้วก็ตัวที่วางท่อนเนี่ยมันแทงยอดออกมานะคะ ก็รักษาความชื้นดีๆค่ะ รดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ดูว่าดินแห้งเมื่อไหร่ก็รดน้ำได้เลยค่ะ ไปลองทำกันดูค่ะ วิธีขยายพันธุ์ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูแลแล้วก็ จัดการกับเจ้าต้นนี้นะคะ ฟิโลคอกินโกนะคะ ต้นนี้ เอ่อ มาดูสภาพต้นกันว่าทำไมต้องมาปรับปรุงนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมี ท่อนที่ค่อนข้างยืดยาวนะคะ แล้วก็ตัวต้น ตัวรากอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ต้องแบบทำการแบบปรับปรุงดูแลกันนะคะ วันนี้เราจะยกยอดเขาออก นี่นะคะ เราจะยกยอดเขาออก เสร็จแล้วเราก็จะบำรุงตอเขาเพื่อที่จะให้ตาไม้ที่อยู่ด้านข้างท่อนพวกนี้ค่ะ มันแตกออกมานั่นเองนะคะ มาดูวิธีการกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ เอ่อไม่อยากให้รากกระทบกระเทือนมากนะคะ ก็คือบางคนเขาก็อาจจะแบบแบบตัดรากออกไปหมดเลยนะคะอันนี้คือป้อมก็เอามาแช่ก่อน นะเอามาแช่น้ำให้มันแบบนิ่มๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงวัสดุปลูกเก่าออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่วัสดุปลูกใหม่ตรงนี้ ซึ่งเราแบบทำให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมายกยอดตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งซึ่งตัวยอดตรงนี้ค่ะ พอดีรากมัน รากเอ่อตัว ตัวยอดตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราแบบจะตัดออกมาเลยนะคะ มาดูวิธีการตัดกัน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงช่วงนี้ให้มันเหลือแบบสองใบนะคะ เพราะว่า จะได้ไว้เลี้ยงตัวตอนะคะ แล้วก็เวลาตัดเนี่ยก็อย่าตัดโดนตาไม้นะคะ ก็คือให้ตัดตามเส้นนะคะ ตามเส้นของของต้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ตามเส้นมันนะ อืม ตัดยกยอดเรียบร้อย นี่นะคะ เดี๋ยวทิ้งให้แผลเขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าใครมียาทาแผลต้นไม้นะคะ ก็ จัดการทาเขาได้นะคะ หรือว่าวางไว้ให้แห้งก่อนก็ได้ แล้วค่อยนำปลูกนะคะ แล้วก็ตัวต้นตอเนี้ย เดี๋ยวเราจะ รื้อรากด้านล่างเพื่อให้เขา ออกมาจากวัสดุปลูกไอตัวแน่นๆตัวนี้ค่ะ รากมันจะได้เดินได้ง่ายนั่นเองค่ะ เขาเรียกตัดแต่งรากนะคะ อ่ะ นี่เดี๋ยวรอแช่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกยอดกันนะคะ วันนี้เราจะใช้กระถางเป็นหกนิ้ว หกนิ้วก็พอค่ะ เนาะ อ่ะ แล้วเราก็จับต้นนะคะ ตัวยอดนะคะ ก็วางแบบวางลงไปนะคะ เขามี เขามีรากไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวฟื้นตัวไวแน่นอนนะคะ ประคองต้นนิดนึง แบบนี้นะคะ เติมวัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ วัสดุปลูกเราจะใช้เป็นใบก้ามปู แกบหมัก นะคะ แล้วก็มะพร้าวสับ มะพร้าวสับ อ่า มะพร้าวสับเล็กนะคะ ปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกค่ะ บ้านเราหมูลไส้เดือนนะคะ อ่า เติมประมาณนี้นะคะ อีกข้างหนึ่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้ดามด้วยนะคะ เพราะว่าใบเขาค่อนข้างใหญ่นะ ค่อยๆกดนะคะ เพราะว่ามันมีรากมาด้วยไง กดแรงเดี๋ยวหักเปาะเสียดายราก แต่ว่าตัวยอดเขาก็มีรากพุ่งออกมาค่อนข้าง เยอะแล้วนะคะ นี่ก็จะฟื้นตัวไวแน่นอน เป็นฟิโลอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลย คอกินโกนะคะ ใบมันจะออกเป็นสีแบบ เลมอนลาม สีเลมอนเลมอน อ่ะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ตัวยอดนะคะ ตัวยอดป้อมปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะ นี่ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะ แล้วก็ตัว ตอ นะคะ ตัวตอเราก็เมื่อกี้เราลื้อ ลื้อตัว รากเนี่ยค่ะ ดึงรากออกมาให้มันแบบกระจายกระจาย นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อให้มันหากินได้ ตัวรากที่มันเป็นแบบ รากแล้วก็มีรากฝอยออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงวัสดุปลูกเก่าที่มันแน่นๆออกมาพอสมควรแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นกระถาง ตัวตอเราใช้เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะ เติมวัสดุปลูกลงไปเลย อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วาง รากลงไปนะคะบางคนเขาก็จะตัดออกหมดเลยนะคะ ตัดรากออกหมดเลยนะคะอันนี้ก็เติมลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกใหม่ค่ะ อ่ะเติมวัสดุปลูกใหม่ลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเขามีอาหารกินเยอะขึ้น นะคะเดี๋ยวเขาก็จะแตกตัว ตาไม้ออกมา นี่นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอตัวตัวยอดตรงนี้ค่ะ มันแตกขึ้นมาแล้วแล้วมีราก แล้วนะคะก็จะสามารถตัดออกไปได้อีกท่อนหนึ่งเลย อ่ะ ประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อรดน้ำเขานิดนึงนะคะ อันนี้ตัวตอนะ อันนี้ตัวยอด ก็ทำการรดน้ำเขานิดนึงนะคะ ตัวยอดนะคะเดี๋ยวเราก็จะวางไว้ในร่มนะคะร่มลำไรก่อนนะคะเพื่อที่จะให้รากมันเดินดีนะคะ เดี๋ยวเติม นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำนะคะแล้วก็ลดค่ะ สดชื่นไวแน่นอน นี่นะคะ ลดไปเลย ฟิโล สักสองวันสามวันค่อยลดน้ำทีก็ได้นะคะ ต้นนี้นะคะก็คือเขาชอบแบบ แห้งๆไม่แฉะมากนะคะก็แต่ว่าก็มีความชื้น ดีๆนะคะแล้วก็ดูแลดีๆช่วงแรกก็คือรากมันยังไม่เดินดีมากเราก็ยังไม่ต้องออกแสงจ้าเราก็วางไว้ในร่มก่อน นะคะอันนี้ก็คือแบบยกยอดออกมาปลูกนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าตัวตาไม้ด้านข้างตอนะคะที่เรายกยอดออกไปเนี่ยมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะ ก็ไปลองทำกันดูค่ะในการดูแลแล้วก็ขยายพันธุ์ฟิโลค่ะ